ติดตาม 365 Breaking News ในช่วงเวลา 14 นาฬิกานะคะพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติหรือปปส.ตรวจเยี่ยมบ้านที่เข้าโครงการฝากบ้านกับตำรวจในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในซอยสวนสยาม 12 ย่านคันนายาว ซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจากนั้นเดินทางไปยังชุมชนสุเหร่าแดงที่อยู่ละแวกใกล้เคียง ซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 พื้นที่เสี่ยงในกรุงเทพมหานคร ที่ต้องเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด และพบว่ากล้องวงจรปิดบางจุดใช้การไม่ได้ ขณะที่กล้องบางตัวถูกดันให้แหงนขึ้นฟ้า โดยผู้นำชุมชนเล่าว่าเป็นเพราะกรุงเทพมหานครไม่ประสานไปยังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ให้เชื่อมต่อกระแสไฟฟ้ามายังจุดที่ติดตั้งกล้อง ประกอบกับมีกลุ่มวัยรุ่นได้ทุบทำลาย หรือดันให้กล้องหันไปทางอื่น จึงไม่สามารถบันทึกภาพการก่ออาชญากรรม และติดตามเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่ได้ นายจันยงวงจันพงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายควบคุมระบบกำลังไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าในวันนี้คาดการณ์ว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าจะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 17,500 เมกะวัตต์โดยความต้องการใช้ไฟฟ้าในช่วงสงกรานต์คาดว่าจะลดลงเนื่องจากการผลิตในภาคธุรกิจเริ่มหยุดการผลิตและประชาชนเริ่มทยอยกลับบ้านในต่างจังหวัดแล้วทำให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าในช่วงนี้ลดลงอย่างมากอย่างไรก็ตามนะคะต้องดูว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นหรือไม่คาดว่าจะอยู่ที่ระดับ 38-39 องศาเซลเซียสหากมีความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นการไฟฟ้าได้เตรียมความพร้อมเพื่อเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าซึ่งปัจจุบันยังมีปริมาณไฟฟ้าสำรองเพียงพอ สำหรับภาพรวมในปีนี้กฟผ.คาดว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือพีคจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 25-30 เมษายนนี้ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศร้อนที่สุดในเมืองไทยโดยคาดว่าพีคนั้นจะอยู่ที่ 26,752 เมกะวัตต์และคาดว่าจะไม่ทำลายสถิติของปี 2556 ที่มีพีคอยู่ที่ระดับ 26,958 เมกะวัตต์ส่วนหนึ่งมาจากความต้องการใช้ไฟฟ้าโดยรวมนั้นลดลง ต่างประเทศนะคะเจ้าชายวิลเลียมส์รัชทายาทลำดับ 2 ของราชวงศ์อังกฤษทรงตรัสเป็นในระหว่างการเสด็จเยือนประเทศนิวซีแลนด์พร้อมด้วยดัชเชสแห่งเคมบริดจ์พระชายาและเจ้าชายจอร์จพระโอรสชันษา 8 เดือนว่าอีกไม่นานราชวงศ์อังกฤษจะมีสมาชิกใหม่ถือกำเนิด ขณะที่สัญญาณของเจ้าหญิงเคทกลับตรงกันข้ามด้วยการทรงขับเจ็ตสกีซึ่งแตกต่างจากอาการหญิงตั้งครรภ์ บรรดาสื่อในนิวซีแลนด์นั้นจับตามองอย่างใกล้ชิดนะคะทั้งกรณีที่เจ้าชายวิลเลียมส์ตรัสกับนางซินเทียรีดชาวเมืองเคมบริดจ์ผู้ถัก knitting ผ้าคลุมไหล่ขนแกะเป็นของขวัญที่เจ้าชายจอร์จประสูติว่าเธออาจจะได้ถักผ้าผืนใหม่ในอีกไม่ช้ารวมทั้งข้อสังเกตที่เจ้าหญิงเคททรงจิบน้ำดื่มระหว่างงานเลี้ยงพระกรยาหารค่ำในนิวซีแลนด์เพื่อเป็นเกียรติแก่พระองค์และพระสวามีอาจเป็นสิ่งแสดงถึงการตั้งครรภ์ที่สอง กลับมาติดตามข่าวได้อีกครั้งนะคะในช่วงเวลา 15 นาฬิกาใน Breaking News ค่ะ